เรื่องดราม่าตลกยังบ่จบ เพราะว่าบรรดาหัวหน้าวงการหมอลำออกมาแสดงคำคิดคำเห็นล้วนแล้วแต่เว้าไปทางเดียวกันว่า ตลกสำคัญต่อวงหมอลำหลาย กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกคนหลังจากที่บอสโจเปิดประเด็นเรื่องหมอหลอกหมอลำว่าลิ้นเกินเวลงเวลาแนวนั่นแนวนี้กลายให้เกิดเป็น ประเด็นดราม่าถกเถียงกันว่อนทั่วสื่อโซเชียลออนไลน์ วุ่นวุ่นมันจึงเฮ็ดให้บรรดา หัวหน้าวงหมอลำหลายวงออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าหมอลำสำคัญบ่สำคัญหลายต่อวงหมอลำและหนึ่งในนั้นก็คือหัวหน้าวงของใจเกินร้อยและกับปูวีของวงศิลปินภูไทยซึ่งเป็นผู้หนึ่งและเป็นบรมครูทั้งด้านวงการหมอลำเพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นอดีตหมอลำนี่สำคัญที่สุด เรื่องตลกถ้าตลกลิ้นตลกดีก็ว่าหมอลำม่วนถ้าตลกลิ้นหมอลำบ่เอ่อถ้าตลกลิ้นบ่ตลกลิ้นบ่ม่วนก็ว่าหมอลำนั่น บ่เป็นตาฟังอันนี้คือสมัยแต่กี้มันสำคัญหลายต่อวงหมอลำอยากให้พวกเจ้าไปฟัง สองคนนี้สากลเนาะทั้งปูวีและทั้งบอยศิริศิวิไซเนาะของวงใจเกินร้อยไผมีคำคิดคำเห็นแนวใดก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์ไปฟังนำกันเลย
เป็นประเด็นขึ้นมา เรื่องของตลก อันนี้ผม ได้ยินมาโดนเติบแล้ว ความรู้สึกจากตลก ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจตลก แต่กี้ก็แต่กี้แต่ก่อนสมัยก่อน ไปฟังลำก็ต้องไปฟังตลก ถ้าตลกบ่ม่วน คนก็บ่อยากฟัง คนก็ว่าหมอลำบ่ดี คันตลกดี คนก็ว่าหมอลำม่วน สมัยผม อยู่ฟ้าสีคราม ตลกมันเยี่ยมมากนะครับ คนหัว จนตาย ตาย ตายจักตายย้อนหยังแต่ว่าตายย้อนตลก ตลกเว้าให้หัวจนหัวจนตายค่ะ หน้าเวทีก็ว่าตลกเป็นปอบ สมัยแต่ก่อน มาย้อนมาถึงทุกมื้อนี้ การเปลี่ยนแปลง โดยเทคโนโลยีหรือว่าทันสมัยโลกออนไลน์ เขามากลบมาเกลื่อน นะครับ อันบางอันมันก็หายไป หลายๆอย่างที่มันหายไป พอมาถึงปัจจุบันเรื่องตลกนะครับผมได้ฟัง จากหัวอกตลกเพิ่นเพิ่นเว้าออกมาโอ้ยสัน เมื่อยท้อ ท้อหยัง ผมเป็นคนบ่ชุนช่านกับตลก อ่าทีมงานตลกนี่อยู่นำผมมาผมบ่เคยไปชุนช่าน บ่ชุนช่านย้อนหยังถ้าเขาเจ้าเรียนตลกคนบ่หัวขวัญเขาเจ้าเขาเจ้าสิอายเอง อืมแล้วก็เหือแตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดออก พ่อใหญ่หวยพ่อใหญ่เชิด นะครับอันนี้คือเขาต้องรับผิดชอบเองบางเนี่ยเขาจะกับพยายามหาแก้ไข จนค้นหัวแต่ว่ามันอยู่บ่ได้ย้อนว่า เหตุการณ์บ้านเมืองมันบ่คือเก่ายุคนี้ เขามีแต่อยากให้เตยอย่างเดียว แล้วก็มาโวยวายเวลาตลกเล่น เคาะนั่นเคาะนี่ห้องใส่ อันเตยเตยเตยบ่ได้จ้างมาตลกเด้บ่ได้จ้างมาเว้าเด้ บ้านนี้ผู้เขาเจ้าเล่น แม้ตั้งแต่บ่แม่นตลกในช่วงตลกไปตลกช่วงลำเรื่อง กัดตลกบ่ได้บางบ้านบางหม่องบางบอน บ่เอา โวยวายเลยบ่อยตลกเว้านี่หยุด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 เขาเจ้าก็เลยท้อพอท้อแล้วก็ไปตัดสงสาร สงสารเขาเจ้าก็มาระบายกับผม บ่แม่นแต่วงผมวงอื่นก็มาระบาย อนาคตตลกมันสิมีบ่พอแน่อนาคตต่อไป มันก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบไหนโอ้ยออกไปเว้าก็บ่มีอารมณ์เว้าดอกบ่มีสมาธิเว้า ซุมเพิ่นเมาเหล้าหรือว่าเพิ่นบ่มักตลกเพิ่นก็มาฮ้องใส่ เลยเสียอารมณ์เลยบ่มีสมาธิ ทั้งๆที่สิมีตลกก็ต้องใส่สมาธิเนาะใส่สมาธิคุยกันยิงกันแทงกันด้วยความเว้าหั่นนะ อ่าโป๊ะไปโป๊ะมาโป๊ะไปโป๊ะมาคนก็ต้องหัวบัดทีนี้พอได้ยินเสียงหน่อยเสียงไงเขาขาดสมาธิการเล่น ก็เลยเบิด เบิดกับอารมณ์สิไปเล่นตลก มันซึ่งเป็นยุคนี้เป็นยุคอันตรายของตลกจริงๆนะครับตายเพราะวิเว้าเว้าถึงแต่ว่ากันไปได้ มันก็เป็นผลกระทบบ่ดีกันไปได้อยู่หน้าเวทีมันก็เป็นผลกระทบต่อต่อต่อตลกล่ะก็ ต่อต่ออันเฮาหั่นล่ะกะบางเทื่อก็อดบ่ได้เขาเจ้าก็ได้อีหลีล่ะเขาเจ้าก็ฮ้องใส่เลยบ่ว้าย มันจ้างหมอลำหมู่เด้บ่แม่นมาจ้างหมอลำสิ่งหมอลำหยังเด้เขาเจ้าก็ว่าก็มีอยู่ ซุ่มตลกเพิ่นก็ได้เว้าแบบนี้จริงๆแต่ว่าด้วยความเป็นศิลปินเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ร้องเพลง คำว่าตลกเพิ่นหากินนำคำเว้า เอาคำเว้าเป็นบรรทัดฐานเอาคำเว้าขายขำขายหัวขายอันจุดนี้พระเอกก็ใส่ชุดเพชรเด้นางเอกก็ใส่ชุดเพชร ออกไปเดินกลอนออกไปรำใส่แค้น ออกไปเล่นละครตีบทบาทแตก อันนั้นคืออ่าหน้าที่ของพระเอก หน้าที่ของตลกนี่คือใส่ชุดให้ตลก หรือว่าแต่งหน้าให้ตลกหรือว่าใส่คำเว้าให้ตลกอันนี้คือหน้าที่เพิ่น ก็คือวงการหมอลำก็ต้องมีตลกเนาะหมอลำเรื่อง หมอลำหมู่ หมอลำเป็นวงอ่ะครับ เพิ่นก็ใส่มาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ปู่อันนี้ก็เลยคิดนำอยู่ คิดนำตลกเพิ่นท้อเด้ เอาตรงๆผม ผมได้ยินพ่อเพิ่ง ครับเพราะว่าเป็นหมู่กัน พ่อไฝ ปฐม แม่ลุยแม่แด่ เพิ่นก็เว้าอยู่ได้ยินเพิ่นก็เว้า บ่คือเก่าเล่นบ่อิ่มของเฮาก็สิเป็นพ่อใหญ่เชิดนะครับ ใหญ่น้อยหน้าตากันทั่ว อ้าวก็พากันจมโอ้ยตายก็เลยได้ยินตลกปรมาจารย์ครูบาอาจารย์ตลกเนี่ยเพิ่นจมนะครับเพิ่นเว้าสู่ฟัง ว่าก็เกิดความท้ออยู่ท้ออยู่เด้พอท้ออยู่ ว่าซั่นผู้สิมาสืบสานตลกต่อๆไปก็คือเสียลำบาก ครับ เพิ่นก็ย่านมาลดหน่อยถอยลงอันนี้นะครับก็มาระบายสู่พี่น้องฟัง ด้วยเหตุผลคำว่าตลกนะครับ มันเสียหายไปหรือมันสิอยู่ต่อไปมันขึ้นอยู่กับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำว่าสิอนุรักษ์ไว้บ่ อ่าว่าสิ อ่า อันให้กำลังใจกันบ่
มาเรื่องตลก สำคัญกับ องค์ประกอบของวงหมอลำบอผมยังยืนยันว่าสำคัญ แต่ว่าเขาก็ต้องปรับตามสถานการณ์ เพราะว่า บางสถานที่ธรรมเนียมคนเบิงหรือค่านิยมของคนเบิงมันเปลี่ยนไปเขาก็ต้องเปลี่ยน แต่ว่ามันยังต้องมีแต่ว่าอาจจะมีในรูปแบบที่เหมาะสมนะฮะในเวลาที่เหมาะสมคือจังหมอลำใจเกินร้อย เดี๋ยวนี้ตลกใหญ่ช่วงหลักเราเราดูแล้ว คือมันเล่นทุกปีเนาะมันก็เป็นโจทย์ที่ยาก มันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ ยากพอสมควรคันคนบ่มีพรสวรรค์บ่มีความ ซาบซึ้งพอนี่สิบ่บ่มีเทคนิคในการแสดงนะครับ แล้วมันแสดงทุกปีอ่ะ มันต้องหามุกและอยู่ในยุคโซเชียลมันต้อง คือมุกดีปานใดอ่ะ ถ้ามัน เล่นซ้ำบ่อยๆคนก็ไม่อิน เฮาก็ต้องอันนี้ผมก็จำกัดเวลาเอาแค่ไม่เกินห้าถึงสิบนาทีก็คือทอล์กโชว์ซื่อๆบ่ต้องเล่นเป็นเรื่องเป็นราว นะครับแต่ว่ามันก็มีบางเรื่องอยู่ที่ใจเกินร้อยเคยเคยเฮ็ดคะแนนตลกได้ดีก็คือเรื่องเสียงหมูแล้วก็เรื่องรถรถปิ้นทองอะเนาะเรื่องนั้นคนหัวอันนั้นก็คือโอเคถ้าคนหน้าเวทีจอยเพราะสุดท้ายแล้วก็คือเราก็ทำตอบโจทย์คนดูอะคนดูเป็นโจทย์เราเป็นคนตีโจทย์ นะครับถ้ามันบ่ได้เขาก็คือเราก็มาจอยอย่างอื่นแล้วก็ไปเล่นช่วงล่ำช่วงล่ำนี่มันก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องมันก็มีสอดแทรกบทตลก แต่ว่าตลกช่วงคอนเสิร์ตเราอาจจะปรับ บางบางบ้านบางสถานที่ที่เขาเล่นได้เขาก็เล่นหม่องใดที่เขาเล่นบ่ได้เราก็ปรับเวลาให้มันน้อยลงหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นมา entertain มา ให้ทีมตลกมามาจอยกับนักร้องประมาณนี้ครับแต่ผมยังยืนยันว่าตลกก็ยังจำเป็นอยู่ในวงหมอลำโดยเฉพาะใจเกินร้อยเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจกันไอ้ปรับทุกมือ เราดูสถานการณ์ทุกวันแล้วก็เป็นคนตัดสินทุกวันว่าวันนี้เราจะทำแบบไหน นะครับเพื่อ